สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูพิสมัยในวิชาคณิตศาสตร์เช่นเคยนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย เช่นเดิม แต่วันนี้คุณครูจะเรียนในหัวข้อเรื่องการนับเพิ่มทีละสิบ นะคะ นับเพิ่มทีละสิบอ่ะ คุณครูมีอุปกรณ์อยู่ คุณครูเอาหลอดกาแฟมานับ เนี่ย ในหนึ่งมัดเนี่ยคือหนึ่งสิบ นะคะ หนึ่งมัดเนี่ยคือหนึ่งสิบอยู่แล้ว ถ้านับเพิ่มทีละสิบ นะคะ ก็คือนับหนึ่งสิบใช่ไหมคะ อ่าหนึ่งสิบคุณครูใส่นิดนะ เพิ่มทีละสิบ จากหนึ่งสิบก็เป็นสองสิบหรือยี่สิบใช่ไหมคะ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อ่านะคะ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย นะคะ อันนี้คือการนับเพิ่มทีละสิบ สมมุติเขาบอกว่า อ่ะ ถ้าโจทย์บอกว่าเขาโจทย์โจทย์ให้เลขมาสามสิบ สามสิบ แล้วให้เด็กๆนับเพิ่มทีละสิบไปอีกสองครั้งนะคะ จากสามสิบ คือตรงนี้ จากสามสิบ แล้วให้เรานับเพิ่มทีละสิบไปอีกสองครั้ง นักเรียนว่าจากสามสิบ เพิ่มไปอีกสองครั้งคือเลขอะไร สามสิบ แล้วอะไรคะ พอได้สามสิบ เพิ่มไปอีกสิบก็คือกี่สิบ เอามาอีกหนึ่งสิบกลายเป็นสี่สิบ เอามาอีกหนึ่งสิบกลายเป็นห้าสิบ นะคะ อันนี้ไม่ยากแต่ถ้าเกิดเด็กๆเจอโจทย์ที่เขาบอกว่า เริ่มที่ สิบ สิบห้านะคะเขาตั้งโจทย์ว่าอ้าวสิบห้าให้เด็กนับเพิ่มไปอีกสิบ เด็กๆจะตอบเท่าไหร่ คิดยังไงดี จากสิบห้าเพิ่มไปอีกสิบนะคะ เด็กก็ยกนิ้วมาเลยสิบนิ้ว หรือมีอุปกรณ์ หรือมีพวกหลอดพวกอะไรก็ได้นะคะ เรียนก็เอามาสิบ นะคะ ถ้าง่ายที่สุดเด็กๆก็ไม่มีหลอดเรียนก็เอาสิบเอานิ้วขึ้นมาเลยจากสิบห้าเพิ่มไปอีกสิบ สิบห้าแล้วเรียนก็นับเลยสิบห้าละสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เพราะนั้นจากสิบห้าเพิ่มไปสิบก็คือยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ ถ้าจากยี่สิบห้าเพิ่มอีกสิบ หนูก็เอานิ้วขึ้นมาอีกสิบเหมือนเดิม ยี่สิบห้าละยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า เห็นไหมคะ ถ้าก็บอกให้นับเพิ่มทีละสิบ หนูก็ยกนิ้วมาทีละสิบแล้วหนูก็นับเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นการนับเพิ่ม จะเริ่มต้นที่เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร สมมุติเริ่มต้นที่สิบสอง ก็บอกอ่ะเริ่มสิบสอง นับต่อไปอีกสิบที่ได้เท่าไหร่ เด็กก็สิบสองแล้วเด็กก็นับไปอีกสิบนิ้ว สิบสองแล้ว สิบอะไรคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เห็นไหมคะ เพิ่มไปสิบก็คือยี่สิบสอง เริ่มต้นเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆก็ยกนิ้วขึ้นมาให้นับเพิ่มทีละสิบ เด็กก็นับเพิ่มทีละสิบ จากที่เขาตั้งโจทย์มา เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีอีกวิธีหนึ่งวิธีการคิดอีกหนึ่งวิธีเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังอีกวิธีหนึ่งนะคะ
ดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ คุณครูจะให้เรียนดูตารางร้อย อันนี้เรียกว่าตารางร้อยนะคะ คือจะมีจำนวนนับตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะคะ ถ้าการนับเพิ่มทีละสิบโดยใช้ตารางร้อย เด็กๆดูเด็กๆดูนะคะ ด้านหลังนี้นะคะ ด้านหลังจะมี จำนวน เพิ่มทีละสิบก็คือสิบเห็นไหมคะยี่สิบ สามสิบ สี่สิบห้าสิบหกสิบ เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ หนึ่งร้อย นะคะ อันนี้คือเพิ่มทีละสิบ นะคะ จะง่าย แต่ถ้าเกิดโจทย์บอกไม่ได้เพิ่มไม่ไม่เริ่มต้นที่สิบนะคะ มันจะยากอ่ะเด็กๆดูตรงนี้ เดี๋ยวครูลบนี้ก่อนนะคะ อ่ะถ้าโจทย์บอกว่า ให้เริ่มที่เลขยี่สิบสี่นะคะ แล้วให้นับไปอีกสิบเพิ่มทีละสิบจากยี่สิบสี่นะคะ คือจากตรงนี้ ยี่สิบสี่ เดี๋ยวคุณครูจะลองนับไปอีกสิบจำนวนนะ เด็กๆลองดูนะ ยี่สิบสี่แล้ว ก็เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบหกครั้งที่สองนะอ่ะเดี๋ยวครูนับหนึ่งสองสามไปก่อนก็แล้วกันหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบนี่คือเพิ่มไปอีกสิบจำนวนใช่ไหมคะจะลงที่เลขอะไรพอดีเลยสามสิบสี่ นะคะ ใช่ไหมคะยี่สิบสี่แล้วนับไปอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลงที่เลขสามสิบสี่เพราะนั้นจากยี่สิบสี่เพิ่มไปอีกสิบก็คือสามสิบสี่ อ่ะถ้าจากสามสิบสี่เพิ่มไปอีกสิบอ่ะคือเลขอะไรคะอ่ะลองนับต่อนะสามสี่นับไปอีกนับไปอีกสิบนะคะอ่ะนับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบลงที่เลขอะไรคะ สี่สิบสี่ เห็นไหมคะยี่สิบสี่เพิ่มไปสิบเป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่เพิ่มไปอีกสิบเป็นสี่สิบสี่อ้าวคราวนี้คุณครูจะเพิ่มจากสี่สิบสี่ไปอีกสิบเด็กๆลองทายซิว่าจะลงที่เลขอะไร เด็กๆลองทายสิคะว่าจะลงที่เลขอะไร อ่า ลองทายนะอ่าคุณครูจะนับไปอีกสิบนะ สี่สิบสี่คุณนับไปอีกสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบลงเลขอะไรคะ ห้าสิบสี่ใช่ไหมคะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมมันอยู่ใน แถวเดียวกันเลยแนวแนวเดียวกันยี่สิบสี่ สามสิบสี่ สี่สิบสี่ ห้าสิบสี่เพราะฉะนั้นจากห้าสิบสี่ถ้าเพิ่มอีกสิบเด็กๆพอเดาได้ไหมมันน่าจะเป็นเลขอะไร ห้าสิบสี่เพิ่มไปอีกสิบเด็กๆพอเดาได้ไหมคะว่ามันน่าจะเป็นเลขอะไร อ่าลองคิดลองลองนับดูของตัวเองซิได้เลขอะไรคะ นับดูนะคะจะลงที่เลขอะไรพอดี ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ สี่สิบสี่ ห้าสิบสี่คุณครูนับแล้วคุณครูลงที่เลขหกสิบสี่ เห็นไหมคะมันจะอยู่แถวเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นจากหกสิบสี่ นับไปอีกสิบมันก็น่าจะเป็นอะไรคะ เจ็ดสิบสี่ ใช่ไหม จากเจ็ดสิบสี่นับไปอีกสิบก็น่าจะเป็นแปดสิบสี่ จากแปดสิบสี่นับไปอีกสิบก็น่าจะเป็นเก้าสิบสี่ ถ้าเรียนไม่แน่ใจเรียนก็ต้องไป ฝึกลองนับดูว่าใช่หรือไม่อันนี้เป็นการใช้ตารางร้อยนะคะแล้วมันจะง่ายขึ้นนะคะถ้าใครฝึกทำนับนิ้วได้หรือใครจะใช้ตารางร้อยทำก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะเอาอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะเดี๋ยวครูจะลบนี้ก่อนนะคะเอาอีกหนึ่งตัวอย่าง อ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราจะเริ่มต้นที่เลขอะไรดี เด็กๆอยากได้เลขอะไรคะ อ่ะสมมุติเอาเลขเอาเลขสิบสองไหม คุณครูจะเริ่มต้นที่เลข สิบสองนะคะ คุณจะเริ่มต้นที่เลขสิบสอง อ่ะ สิบสองจากสิบสอง นับไป อีกสิบ พอจะเดาได้ไหมคือเลขอะไรอ่ะลองนับไปอีกสิบนะสิบสองแล้วนับไปอีกสิบช่องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบลงเลขอะไรคะ ลงเลขยี่สิบสอง เห็นไหมคะอ้าวไม่แน่ใจอ้าวยี่สิบสองนับไปอีกสิบช่องจะลงเลขอะไรลองดูนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลงเลขอะไรคะ สามสิบสองเห็นไหมคะจะอยู่ในแถวเดียวกันพอเดาได้ยังว่าถ้าจากสามสิบสองนับไปอีกสิบจะต้องเป็นเลขอะไรแน่ เลขอะไรคะ สามสองนับไปอีกสิบ ก็น่าจะต้องเป็นเลขสี่สิบสอง อ่าถ้าไม่มั่นใจลองนับดู หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอดีเลยเห็นไหมคะอ่าถ้าใครเข้าใจแล้วใช้ตารางร้อยเป็นการนับเพิ่มทีละสิบใช้ได้ลองนับแบบนี้ได้นะคะถ้าไม่เข้าใจเด็กก็ทำเอานิ้วมือขึ้นมาแล้วก็ฝึกนับไปเหมือนเดิมนะคะแล้วในวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมีแบบฝึกหัด ให้เด็กๆฝึกทำนะคะเดี๋ยวครูอธิบายแบบฝึกหัดให้ฟังนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ห้าสิบสามนะคะ จะมีสองข้อสองข้อเล็กๆนี้นะคะข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างให้ถูกต้องอ่าเรียนดูข้อหนึ่งเลยอันนี้เป็นการนับทีละสิบนะคะข้อหนึ่งโจทย์บอกว่า อ่าเรียนดูข้อหนึ่งก่อนนะคะข้อหนึ่งโจทย์บอกว่า มีเลขสิบเพิ่มไปอีกสิบเป็นยี่สิบเพราะฉะนั้นเพิ่มจากยี่สิบ ไปอีกสิบนักเรียนว่าตรงนี้จะเป็นเลขอะไรคะ ถ้าใครไม่ได้ก็เอานิ้วขึ้นมาสิบนิ้วแล้วก็นับจากยี่สิบไปเป็นยี่สิบแล้วยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ นะคะเพิ่มไป สิบก็คือสามสิบใช่ไหมคะตรงนี้นักเรียนก็เติมไปว่าสามโอ้ย ตัวใหญ่ สามสิบ นะคะ ต่อไปก็เป็นสี่สิบห้าสิบนักเรียนก็ต่อไปอีกจากห้าสิบเลขอะไรหายไปนักเรียนก็นับเพิ่มไปอีกสิบ สิบนิ้ว ห้าสิบแล้วห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเติมเลขหกสิบ อ่าเขียนตัวอ้วนเลยนะคะหกสิบ นะคะ อ่าเข้าใจไหมคะที่ครูอธิบายเมื่อกี้นี้เพราะฉะนั้นข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าเด็กไปทำเอง นะคะอันนี้ไม่ยากนะคะนับเพิ่มไปทีละสิบอ่าแล้วเรียนมาดูอีกข้อหนึ่งข้อสองเขาบอกว่านับทีละสิบต่อจากเลขที่กำหนดให้นะคะต่อไปอีกห้าจำนวนนะคะข้อหนึ่งเขาบอกว่าจำนวนเริ่มต้นคือสิบเอ็ดเห็นไหมคะจำนวนเริ่มต้นคือสิบเอ็ด นะคะสิบเอ็ดถ้าเราจะดูที่ตารางร้อยก็ดูตารางร้อยได้ถ้าใครไม่ดูตารางร้อยก็นับนิ้วนะคะสิบเอ็ดแล้วนับไปอีกสิบ นะคะสิบเอ็ดแล้วสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้น นะคะ เลขที่จากสิบเอ็ดต่อไปอีกสิบก็คือยี่สิบเอ็ดตรงนี้ตรงนี้เรียนเติมยี่สิบเอ็ด เห็นไหมคะจากยี่สิบเอ็ดเด็กๆก็นับต่อไปอีกสิบ ยี่สิบเอ็ดแล้วยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ด เรียนก็ใส่ไปสามสิบเอ็ด เด็กๆก็นับต่อไปงี้เรื่อยๆนะคะให้ครบห้าจำนวน ทำได้ไหมคะคุณครูให้เด็กทำเองทำต่อไปเองนะคะมีทั้งหมดอีกสองข้อสองข้อสามด้วยถ้าใคร ถ้าใครไม่ อยากจะเอานิ้วตัวเองมานับก็ดูที่ตารางร้อยเดี๋ยวครูส่งให้หรือถ้าใครไม่นั่นก็ใช้นิ้วตัวเองนับก็ได้ทีละสิบนะคะแล้วเด็กก็ไปทำ แบบฝึกหัดนะคะ
เด็กๆเข้าใจแล้วเด็กๆก็ทำแบบฝึกหัดนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งลงในอัลบั้มให้คุณครูนะคะและอย่าลืมเก็บสิ่งของอุปกรณ์การเรียนอะไรให้เรียบร้อยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ